มา เดินหน่อยเดินหน่อยสู้สู้ สู้ๆตอง เร็วเร็วลงแล้ว1 กิโล ลงไปแล้ว1 กิโล โกหก ลงขีดเดียว สู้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  สู้ไว้อ้วนสู้ไว้สู้ไว้ เป็นกำลังใจนะเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว วิ่งหนีก่อน เร็ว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  เร็ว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  อ่ะตามมาตามมาตามมาลูกตามมา เก่งมากลูกเก่งมากตามมานะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยจะถึงบ้านแล้วลูกจะถึงบ้านแล้ว จะถึงบ้านแล้วนะ ด่วนด่วนด่วน หนูจะถึงบ้านแล้วนะคะ พานางมาเดินเล่นค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆหนูมาเดินเล่นลดน้ำหนักอีกแล้วนะคะ1 อาทิตย์ผ่านไปหนูลงได้แค่ขีดเดียวเองมั้งคะเนี่ย ไปไหนไปไหน นกตัวนี้อยู่ที่เดิมมา2 อาทิตย์3 อาทิตย์แล้วนี่ค่ะ ไม่รู้อะไรไม่รู้นกอะไร อยู่เนี่ยอยู่ใกล้ๆบ้าน อยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยค่ะ นี่ เขาน่าจะมีลูกเล็กที่ลูกเขาน่าจะยังบินไม่ได้แล้วเขาก็เหมือนกับห่วง ลูกแล้วก็ไม่ยอมไปไหนเลยนี่มานี่อาทิตย์ที่2แล้วค่ะก็ยังอยู่ที่เดิม จะอยู่แต่แถวๆเนี้ย หมอบละหมอบละ ต้องไปดูนกเร็ว นกหมอบแล้วเนี่ย ไอ้นี่ <laughs> ตองก็สารวนอยู่ หาที่ชี้ฉี่แน่เลยอ่ะ นี่นกก็ไม่ยอมไปไหน นกอะไรเนี่ย สวยอ่ะ ซูมดูสิ นกอะไร อ้วนเร็วยัง ฉี่แล้วเหรอเร็ว มาเร็วเร็ว เร็ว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  เร็วลูกเร็ว เร็วเร็วเดินหน่อย อ้วน เดินปัดก้นไปนู่นแล้วไปหานกแล้วอ้าวอะไรอะไปดูซิ นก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  ไปละ เดินกลับบ้านละ ตองบอกไม่ไหวละแม่กลับแล้วนะแม่ไม่กลับ ไม่กลับตามใจนะแม่ ไม่ง้อแล้วนะกลับบ้านเองแล้วค่ะ จะบ้าตาย กลับบ้านเองแล้วเดินปัดตูดไปแล้วจะกลับแล้วเหรอทำไมไม่เรียกอ่ะตอง กลับบ้านทำไมไม่เรียก เข้าบ้านเร็ว เดี๋ยวงูตรงนู้นอ่ะมันมีงูเห็นไหมนู่น เข้าไปในซอกนี้ไม่ได้ออกมาแน่ งู งูเห่าเข้าบ้านแล้ว มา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 เร็ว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 ปิดประตูก่อนนะคะ เว้ย มาสิแล้ว เข้าบ้าน อันนี้คืออาการเดินไม่ไหวประท้วง ไม่ยอมเดินแล้วค่ะที่เป็นแบบเนี้ยต้องให้อุ้ม เร็วสิ เข้าบ้านเร็ว เดินไม่ไหวเหรอ เป็นซะอย่างนี้ เร็วเร็วลูกเร็ว ทำไมอ่ะเดินไม่ไหวเหรอ อีกนิดเดียวเข้าบ้านเข้าบ้านเร็วๆเดินอีกนิดเดียวเข้าบ้าน นี่ มาเร็วๆเข้าลูกมา นี่ไงนี่ไงมาตรงนี้ไง นี่ไงทางเข้าบ้านอยู่นี่เร็วๆเร็วๆเร็วๆ เคยขึ้นเองไม่ใช่เหรอขึ้นแบบไหน จำได้หรือเปล่า อ้าววิ่ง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  ท่าเดิมท่าเดิม ขึ้นได้ไหมท่าเดิม เอ้ยจะขึ้นไม่ได้อยู่แล้วแม่เอ้ย เอาลูกอ่ะ เข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านเร็ว เข้าไปลูกเข้าไป เข้าไปเข้าบ้านแล้วนะคะ ไปลูกไป เร็ว โอเค ไปแล้ว ไม่เห่าแล้วลูกไม่เห่า หนูเข้าบ้านแล้วนะคะทุกคนวันนี้ดูเดินมากพอหนูงอแงแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่มารับชมคลิปขอบคุณค่ะไม่ไหวแล้วค่ะ